อินทิราลูกน้ำสีแดงอยู่ฝั่ง ทิศตะวันออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละวะครับมาดูที่ว่าเรือประเภทโอเพ่นครับมาแข่งขันในเที่ยวนี้คู่ปฐมฤกษ์ของเรือโอเพ่นครับมาดูว่าสาวสวยอินทิราดุ่มน้ำสีแดงพบกับน้องอาชิหรือน้องโมเมจะชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่รู้แต่ว่าอยู่ร่องน้ำสีมันตัวนี้มาดูซิว่าต่างคนต่างพายต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างนี้หัวท้ายสมมติก็ไม่ดูออกบอกไม่ถูกใครจะอยู่ใครจะไปสาวน้อยอินทิราตอนนี้นำหรือไม่นำ
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูตอนนี้ยังกอดคอกันมาจริงๆไม่มีการทิ้งห่างกันจริงๆจะถามว่าตอนนี้อินทิราจะยกไหมโอ้เดี๋ยวก็บอกว่าไม่ยังโมโหต้องถามว่าตอนนี้ไม่มีการลดละว่าสอกครับพี่น้องใส่มาคูกินทุกทีอ้าวได้ลงกันจะตีอินทิราจะหนีจะหลงล่องว่าตอนนี้โมเดี๋ยวเบียดกีคูกินทุกทีประมาณสามร้อยเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยต้องถามว่าตอนนี้โมเดี๋ยวจะไปจะลงลงทางไหนจับตาจะลงกอดคอกันมาเลยครับท่านผู้ชม
เอาจะเพาะยังก็บอกว่าสาวน้อยอิสระสาวน้อยอิสระกบหน้ากบตาเปิดฟังนั้นมือสูงกันไปยุ่งตาสาวอาทิสาวโอเคลงมาน้องโบเลยสาวโอเคลงน้องโบเป็นเปลี่ยนหนีเกี่ยวไป เย็ดใจเขาจะไม่ยอมสาวน้อยอิสระก็ไม่ยอมกบหน้ากบตาเปิดฝาแม่มือต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเตรียมต่างคนต่างไว้ต่างคนต่างไม่ยอมแล้วเปิดไฟสู้กันแล้วและสุดท้ายก็ ทั่วเข้าเส้นชัย
เรือบ้านคอยเรือบ้านคอย
อีกแล้วขันว่าจะมีคนชนะ ลำดับต่อไปเป็นการประกาศผลเรือเที่ยวที่หนึ่งประเภทโอเพ่นแปดใบพาย ระหว่างเรือสาวน้อยอินทิราลูน้ำสีแดง พบกับเรือน้องอาชิน้องโมเดิร์นลูน้ำสีเงิน กรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือ น้องอาชิน้องโมเดิร์น ลูน้ำสีเงินเป็นฝ่ายชนะครับผม เรือสาวสวยนำที่ดีรับผิดชอบลูน้ำสีแดง เรือ เทพพัทรหกเจ็ดลูกน้ำสีเงินเดินทางมาจากที่ไหนให้ผู้ใหญ่อุตสาเป็นคนตอบ
ผมบอกคุณนายอยู่เลยคุณนายซื้อหยังอ่ะ
คุณนายระดาคุณนายระดาคุณนายระดา
คุณนายลาดา
คุณนายระดาบอกว่าเจ้าเบิ้งลูกพี่คอยเด้อ
เออ
เราบอกกันหอดเทียงอยู่แต่ว่าเสียงเราแหบแล้ว ส่วนเรื่องนี้พวกผมจะเป็นประกาศได้เอง เจ้าถ้าขอบคุณผู้นั้นขอบคุณผู้นี้ผมย่านผู้ใหญ่อุตสาหนี่บ่ฮอดย่านเป็นวาระสุดท้ายสวัสดีอยู่นี่
เออ
ได้ฟังหมอลำน้ำเพลินหมอน้ำมือแรงนี่เนาะ
ครับ
ปัดข้อมาถ้าเบิ้งมาแรงผู้ที่มอบถ้วยลาพิเต็มที่ว่าสั่นแต่ว่าตอนนี้มันรอดเทียงถึงไหนถึงนั่น
ครับ
นี่คือชายแก่งของเราขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ ใครปรบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยเรียงเบอร์
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เรือเทพพัฒนาหกเก็บครับร่องน้ำสีน้ำเงิน พร้อมแล้วเชิญทั้งสองลำขึ้นสู่จุดปล่อย สาวสวยมันทินีนั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดง ไอ้ฝีพายที่เดินทางมาจาก
เอาแล้วท่านผู้ชมมาดูสาวสวยนาทีนี้รับผิดชอบลูกน้ำสีแดงวิ่งคู่ขี้สูสีออกมาคือตลบกลัวแม่นะเจอไข่ไม่เจอมาเจอเพชรพระเทพพัทรหกเจ็ดพี่น้องจากบ้านแม่อาจสามารถคู่ขี้สูสีรับผิดชอบลูกน้ำสีเงินพี่น้องครับดูกันดีๆต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปขอประกาศในกุ้งหอยบุกวาในสนามพระไหนประเทศไทยของเราขยับซ้ายขยับขวาออกไปตอนนี้มาแล้วเว้ยมาแล้วว่าสาวสวยนาทีเทพพระหกเจ็ดมาแล้ว
มาไม่มาก็ต้องรู้ครับมาดูที่ว่าสาวสวยนันที่นี้จะสามารถหนีรอดพ้นหรือไม่หรือจะปล่อยให้เทพัฒนาหกเจ็ดเทพัฒนาหกเจ็ดตอนนี้กำลังตีคู่ตีตื้นไม่รู้ว่าใครจะหนีใครใครจะเข้าสู่เส้นชัยใครจะได้สามคะแนนต่อจากนี้ไปมาดูที่ว่าสาวสวยนันที่นี่จะสามารถหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาละครับท่านผู้ชมที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยโอ้โหตอนนี้ไม่ได้มีเสียงกอดคอไม่ติดติดเอาตอนนี้หนีเท่าไหร่เส้นน้ำมันไม่ต้องพูดไม่คุยไม่ต้องเสียงไม่ได้ครับอีกห้าสิบเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยใส่มาพูดติดตุ๊กติ๊กหัวต่อหัวใจต่อใจต่างคนต่างบินต่างคนต่างต้นไม้ยังอยู่เหลืออีกสิบจะเข้าสู่เส้นชัยใครจะดียังไม่ใครสุดท้ายก็เข้า
เข้าเส้นชัย เอาเลยครับเอาแล้ว สู้กันแบบนี้สนุกสนานแน่นอน ท้องถิ่นก็ไม่ยอมนะฝีไม้ลายมือกับประเภทโอเพ่น ใครจะอยู่ใครจะไป ลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศผลเรือโอเพ่นประเภทไม่เกินแปดใบพายระหว่างเรือ สาวสวยนันทินีลูน้ำสีแดง พบกับเรือเทพพัทระ หกเกตลูน้ำสีเงินครับและการร่วมกันตัดสินให้เรือ สาวสวยนันทินีลูน้ำสีแดงเป็นฝ่ายชนะครับผม
เรือประเภทโอเพ่น ระหว่างศรัทธาวารีครับอยู่ในร่องน้ำสีแดง พบกับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน ศรัทธาวารีเทพศักดิ์สิทธิ์เทียบที่สี่นี้น้องอีคีกับน้องโมเดลครับ นำเรือขึ้นสู่จุดปล่อยพบกับสอสนั่นฟาร์ม ในร่องน้ำสีน้ำเงิน เทพคุณหลวงแก้วมณีครับร่องน้ำสีแดงสาวน้อยอินทิราร่องน้ำสีน้ำเงิน แล้วก็ชอชัยวัฒน์ครับอยู่ในร่องน้ำสีแดงสาวสวยมันที่ดีครับร่องน้ำสีเงินถ้าพร้อมเชิญเรือหกคู่หกลำสามเที่ยวขึ้นสู่จุดปล่อยด้วย
เออเขาไม่อยากตกเขาเอากันเขากันอะไรมัน
ลาดเคยติดภารกิจวันนี้ว่างครับก็ยินดีนะครับรักก็เคารพพี่น้องชาว
เอามาถือวันเสาร์อาทิตย์
ท่าลาดเสมอนะครับพี่ๆน้องๆคณะกรรมการจัดงาน วันนี้พวกผมเดินทางจากอำเภอกำลาไสยครับจังหวัดกาฬสินธุ์ มาเยี่ยมเยียนน้องนุ่งครับโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่อุตสาหคุณนายรัตดานะครับเป็นน้องที่น่ารักคบหากันมาก็เกือบสิบปีครับเพราะฉะนั้น ดีใจครับเห็นพี่ๆป้าๆทุกคนยังจำได้อยู่นะครับยังจำได้บอกว่าคนที่แรกที่สุดในทีมก็มีคนเดียวนี่แหละครับ
ท่านผู้ชมเที่ยวที่สามนั้น แล้ว สัทราวารี และก็ลูกน้องสีแดง สำหรับเทพ ศักดิ์สิทธิ์ลูกน้ำสีเงินกำลังลอยลำลงมา
เอาละครับท่านผู้ชมครับศรัทธาวารีนั้นใช้ฝีพายเดินทางมาจากบ้านหนองจาน
โอ้
ส่วนเรือเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นใช้ฝีพายที่ออกมาจากปราสาทตาควาย
ว้า
โอ้เอาละครับ
แสดงว่าเรือคู่นี้มันนะดิ
สุดยอด
อืม
เดี๋ยวจะรู้แต่ตอนนี้ใหญ่อุตสาครับใครเจอเสียงผู้ใหญ่อุตสาหามาฝากด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เสียงหายเรียบร้อยเลย
เราไปกินบักเน่า
เดี๋ยวเราต้องออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วท่านผู้ชมมาดูเที่ยวที่สามครับประเภทโอเพนมาเกินแปดใบพายครับสัทราวารีสัทธาวารีรับผิดชอบลูกน้ำที่แดงเปิดหัวจู่ออกมาว่าฝุ่นตลบก้มแม่น้ำต่างคนก็ต่างไม่ยอมเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์แชมป์แห่งจังหวัดแชมป์จากท่าสูงก็ไม่ยอมขู่ขี้สูสีเบียดหนีกินหมอต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างสับผักเกียร์หนึ่งใส่เกียร์สองเบียดเกียร์สี่สลับเกียร์ห้าหนาผาจะระเบิดแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โหจะระเบิดไม่ระเบิดก็ต้องมาถามพี่น้องจากอำเภอจุมพลบุรีครับต้องบอกว่าพี่น้องบ้านทาลาดวันนี้ให้ความร่วมใจครับหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวครับมาดูชื่อว่าในเที่ยวนี้เที่ยวที่สามของประเภทโอเพนสถาวารีรองน้ำสีแดงพบกับน้ำเงินครับเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเทพที่ศักดิ์สิทธิ์หรือจะปล่อยให้สถาวารีนั้นเป็นฝ่ายเอาชนะกันครับตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งทางยังดูไม่ออกบอกว่าถูกหัวท้ายเสมอกันเป๊ะอยู่มาดูชื่อว่าเทพศักดิ์สิทธิ์จะหนีพ้นเลยไม่พ้น
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูตอนนี้โอ้โหอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเข้าสู่จะสถานที่นี้ขายกันนี้สถานบอกว่าไม่ดีสถานที่จะเทพศักดิ์สิทธิ์เบียดคู่กินคู่ตีจับยังไม่อยู่ตอนนี้จะทำให้สัตว์เวียนใครไม่มีการเล่นระบาดสักทีจับตีเดี๋ยวทั้งที่ที่ตลอดรับไปและไม่มีใครทำไมตอนนี้ที่คู่กินจะอยู่สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ขอเสียงปรบมือให้เรือทั้งสองลำหน่อยครับ มัน ผู้บรรยายก็มัน
เอานี่นี่เจ็ด
นักพากย์นักพายเรือก็มัน ลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศผลเรือเที่ยวที่สาม ระหว่างเรือศรัทธา วารีลูกน้ำสีแดง กับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ลูกน้ำสีเงินคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือศรัทธาวารีลูกน้ำสีแดงเป็นฝ่ายชนะครับผม
ที่น้องโมเดลแปดแปดนั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดง พบกับเรือสอสนั่นฟาร์มครับร่องน้ำสีน้ำเงิน ภาพล้อมเชิญนำเรือขึ้นสู่จุดปล่อยครับแล้วเทพขุนหลวงแก้วมณีอยู่ในร่องน้ำสีแดงสาวน้อยอินทิราครับร่องน้ำสีเงินชอชัยวัฒน์ เที่ยวที่หกชอชัยวัฒน์ครับอยู่ในร่องน้ำสีแดงสาวสวยนันทินีร่องน้ำสี เงินเชิญครับ
เมื่อเช้านี้ได้ยินผู้ใหญ่อุตสาบอกว่า
ว้าว
สอสนั่นฟาร์มสนับสนุนมา ห้าพัน บาท
ว่าถูกนั่น
แขนสมพัน
ครับ
นะ
แขนสมพัน
อ่าแถม
อ่ะ
แขนสมพันหลังจากเลือกคู่ที่เขาให้แขนสมพันเลย
อาแถมสมภารสอสนะ
เอาได้ได้จัดให้สอธนันฟาร์มเตรียมรับพร
เออ อ่า
อันไทยเดี๋ยวนี้บ่ได้เดี๋ยวอันโอซิ ที่ว่าเฮาเข้าข้างผู้ใดผู้หนึ่ง
มาแล้วผู้ฟังเอ่ยจงเบิ่งหรือ
เอาล่ะท่านผู้ชมมาดูเที่ยวที่สี่ครับว่ายังไงว่ายังไงเที่ยวที่สี่น้องโอทีน้องโมเดิร์นน้องโมเดิร์นรับผิดชอบลูกน้ำที่แดงคนสอธนันพามรับลูกน้ำสีว่าไงแล้วออกมาแบบคุณตะลุกปกแม่น้ำตากขนต่างไม่ยอมแล้วครับพี่น้องดูกันให้ดีดีให้ดูว่าสอธนันฟาร์มสอธนันฟาร์มจะเบียดหนีน้องโอทีน้องโมเดิร์นได้หรือไม่ได
ได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงครับแต่ตอนนี้ต้องขอกราบขอบคุณไปยังสอสนั่นฟาร์มครับพันธมิตรของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกเลยว่าเมื่อเช้านี้สอสนั่นฟาร์มสนับสนุนมานี่แหละครับน้ำจิตน้ำใจที่มอบให้กับพี่น้องชาวบ้านทาราบ้านทาราศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ว่าแล้วมาดูเรือในเที่ยวนี้ว่าสอสนั่นฟาร์มจะหนีพ้นเรือไม่พ้น
้
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูตอนนี้โอ้โหสอสนั่นเอาบุกขึ้นมาหน่อยอัดขึ้นมาหน่อยแต่มันจะไหนจะตอนนี้ว่ายังไงโอ้โหเบียดหน้าเบียดหลังตอนนี้ว่ายังไงจะดีสนั่นฟาร์มอีกขีขยับนี้สนั่นฟาร์มยังไงสอสนั่นสอสนั่นสอสนั่นมีเท่าไหร่สมาใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนสอธนันพามกำลังจะใส่เบียดหนีที่อาทิอาทิน้องโมเดิร์นไปไปจะคู่กี่สูสีเบียดหนีจะทำไมสอธนันพามก็เบียดหนีสอธนันพามเบียดหนีกี่เข้ามาและสุดท้ายก็เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยสงสัยเพิ่นให้หน่อยโพด ให้จักห้าหมื่นจังที่ชนะเด้อครับเด้ออาเสีย คณะกรรมการไม่รอช้าครับผลการแข่งขันในเรือประเภทโอเพ่นเที่ยวที่สี่ระหว่างลุ่มน้ำแดงครับน้องอาชิน้องโมเดิร์นแปดแปดพบกับเรือสอสนั่นฟาร์มในร่องสีน้ำเงินคณะกรรมการตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงครับน้องอาชิโมเดิร์นแปดแปดเป็นฝ่ายชนะครับ คุยกันไม่ลงตัวแล้ว
ไม่ลงตัว
หลวงปู่ศิลาจะอยู่กับใครขอให้กดเชียร์แล้วก็ทายผลมาแค่หนึ่ง คนต่อหนึ่งเชือกเท่านั้น
ได้ถ้วยทองมา
ว่า
ว่าเฮียหาปลาเนาะบัดนี้โตเข้ามาซ่อมของหมู่ข่อยก็ตัดเครื่องเขาเห็นเสา
มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละวาดีนะครับคือความมาระดับห้าดาวหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งที่พี่น้องชาวท่าบาลาดร่วมมือร่วมใจกันต้องขอกราบขอบพระคุณครับมีท่านถึงมีเรามาดูในเที่ยวที่ห้านี้เป็นการแข่งขันประเภทโอเพ่นมาจากฐานที่ต่างที่ต่างที่ต่างแดนมาดูที่ว่าเทพขุนหลวงแก้วมณีเทพขุนหลวงแก้วมณีเทพขุนหลวงแก้วมณีดองน้ำสีแดงพบกับสาวน้อยอินทิราสาวน้อยอินทิราพี่น้องจากพี่น้องจากพี่น้องจากร่องน้ำสีเงินมาดูที่ว่าตอนนี้ต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างที่ต่างคนต่างพายต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างพายผู้หอยผู้ปลาหลีกหนีหนีไปมาดูที่ว่าตอนนี้ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดจะเหลือพ้นเหลือไม่พ้
กูจังสี่เขาไปไปดอกอย่างไอ้เขา มันมีแต่เฮียไพ่เนาะ อยากมาเพราะใจขาดเลย มันมาบ่ได้เพราะมันมีเงี้ย งาม เฮียหาปลามาพบ ปล่อยครับเฮียปัด แน่มาแน่เออเออมาแน่เลยละมาแน่เลยละอ้าวโอ้ยนี่
น
เอาละครับท่านผู้ชมจะไปถึงไหนต้องถามว่าตอนนี้ว่าจริงๆโอ้โหเอาไงกูกินทุกทีต้องลงมาตรงนี้แกวันนี้กับอินทิราจะปีเข้ามาถึงเอาดิไม่มีการลงช่องไม่ได้เปรียบเสียเพียงอัดขึ้นมาไปลงมาได้ลงไปอีเท่าไหร่อีเท่าไหร่อินทิราจะที่แกมาดีจริงๆเอาดิอีประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสู่ใจเริ่มเข้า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 แล้วอินทิราไปมาอินทิราจะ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 
มันจะมาตีกันนี่นี่ ตายอยู่นี่ มันมาตายอยู่นี่แหละเอาเอ้ยมาตายหมองจ้อจ้อได้ เออ เออ
ไปจะไปไปยิงแล้วก็ไม่หูกินที่หูตัวแต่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 ติดตามคนต้องพากันสูง
ไปว่าอย่าง กันพวกได้เล่นก็ไม่ชนะเขาดอก
สาวไรแซงสาวไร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 และแล้วก็
นี่
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
คนมันเต็มกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ
อะไรจะเกิดมันก็เกิดครับท่านผู้ชม
ของเฮามันก็อ่อนอยู่จังซี่ล่ะมันมาก่อนเขาเออมาดีที่ตายจังสิหมดแล้วก็ยังมาตกเขาอยู่หมู่ บ่เสมอดอก แต่เบิ่งแต่ป้ายประกาศ กัดจังอยู่สตึงก็ดึงตุ้งเลยเหรอ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการแข่งขันประเภทเรือโอเพ่นในเที่ยวที่ห้าระหว่างลุ่มน้ำแดง เทพคุณหลวงแก้วมณี พบกับร่องน้ำสีน้ำเงินสาวน้อยอินทิราคณะกรรมการตัดสินให้ร่องน้ำสีน้ำเงินสาวน้อยอินทิราเป็นฝ่ายชนะครับ
เอาเลยพี่น้องโคจรมาถึงเที่ยวที่หกครับเรือโอเพ่น หลังจากเราแข่งขันเที่ยวหกเจ็ดเราจะกลับไปสู่ท้องถิ่นประเภทชายอีกหกเที่ยว
จ้า
เที่ยวที่หกลูกน้ำสีแดงชอชัยวัฒน์
จ้า
ลูกน้ำสีน้ำเงินนั่นก็สาวสวยนันทินี
จ้าจ้า
พร้อมแล้วบรรจุฝีพายขึ้นสู่ฝีพายเลยครับท่าน
มันไต่เต้ามาจันว่าได้ย่างมาแล้วได้
เอาแล้วแขนส่งพันในสอสนันแน่
แต่แต่ละ
อ่า
มาแล้วอันท่านผู้ใหญ่บ้านผมมาได้แต่ว่าหามมาประกาศไม่เพราะว่ารักษาเสียงไว้ แม่เราบอกให้เรื่องไหนบ้างเพื่อขั้นเทียงอยู่
ว่าท่านได้เทียงเสียงไปแล้ว
เสด็จพ่อ
เอาค่อยว่าท่านได้เป็นอย่างนี้สิมาเป็นเสด็จพอจังใด
แขนสุดท้ายลูก
โอ้ยสอสนันฟาร์มเอ้ย ได้ยินข่าวว่ามือเศร้าสนับสนุนมหาพัน โอ้ยพ่อใหญ่อุตสาบอกฝากเสียงก่อนลำก่อนอวยพรให้สอสนันฟาร์มเนี่ยเด้อเจ้า
มักแล้วหมอลำขนาดนี้มักแล้ว
ปรารถนาสิ่งใดก็หาได้สิ่งนั้นสมดังมโนปองคือเงินและทองให้ลังโฮมนอกคือน้
โอ้โหคือหมอสู
สองตัวไทยสองตัวไทย
ำ นะ
สองตัวไทยงวดนี้
สองตัวท้ายก็มีแต่แต่พัทระหกเจ็ดทันแล้ว
หนึ่งสี่สองตัวไทยหนึ่งสี่
เอาเอาเอาสี่กับสี่หนึ่งกันหนึ่ง
เลขปูศิลา
หลวงปู่ศิลาลงท้ายด้วยหนึ่งสี่ผู้ใดถ้วยถืออยู่ในหอย
โอเค